มาดูกันค่ะว่าแฟนเก่าเรากับมือที่3เนี่ยเขาจะไปกันรอดไหมจากเนี้ยจนสิ้นปีเขาจะไปกันรอดไหมหรือว่าจะเลิกลาห่างหายกันไปนะคะจากนี้จนสิ้นปีแฟนเก่าเรากับมือที่3เขาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะความสัมพันธ์เขาทั้งสองคนเงินมีน้อยเงินมีน้อยต้องมีปัญหาแล้วไพ่นกนี่คือการบินคือความมีอิสระแล้วนกบินตัวเดียวด้วยดังนั้นในแง่ของ แฟนเก่าเรากับมือที่3นะคะจากนี้จนสิ้นปีดูเหมือนว่าภาวะของทุกอย่างมันเหลือน้อยไปหมดเงินเหลือน้อยความสัมพันธ์เหลือน้อยรู้สึกว่าอะไรอะไรมันก็ไม่เพียงพอความรักที่เธอเติมเต็มให้ฉันมันก็รู้สึกว่าน้อยไปการดูแลเอาใจใส่ของเธอที่มีต่อฉันมันก็น้อยไปคือถ้ามีเงินอยู่3บาทอะเราอยู่กัน2คนอะมันต้องแบ่งกันคนละบาท50ใช่ไหมมันน้อยมันมีปัญหาแล้วมันก็ apply ได้ทุกเรื่องคือเรื่องทั้งความรู้สึกความรักสถานะทางการเงินนะคะมีให้กันน้อยแล้วจบท้ายด้วยไพ่ของนกบินอย่างมีอิสระคือมองว่าการมีโอกาสที่จะแยกทางกันสูงเพราะว่ามันมีใครคนใดคนหนึ่งต้องการไปหาอิสระใช่ไหมคะการมีอิสระก็แสดงว่าไม่ใช่เป็นคู่และบินตัวเดียวด้วยดังนั้นเนี่ยเขามีโอกาสที่จะจบความสัมพันธ์กันอันเนื่องมาจากความมั่นคงทางการเงินความรู้สึกมันน้อยลงมากๆแต่เหมือนว่าการจบของเขาก็ไม่ได้ว่าจะทะเลาะตบตีกันจนมองหน้าอะไรกันไม่ติดนะคะมองว่าคือเขาก็ คุยกันรู้เรื่องฉันอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้วนะมันอาจจะแปลว่าอีกฝ่ายหนึ่งแยกตัวไปเพื่อหางานทำเพื่อสร้างความมั่นคงอาจจะเดินทางไกลคือจะมีเรื่องของระยะทางมาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์แน่นอนนะคะถ้าเขาไม่ไปแบบ แยกตัวขอฉันอยู่เป็นโสดๆดีกว่าหรือไม่ก็คือไปทำมาหากินที่ไกลๆเพื่อที่จะได้เงินได้ทองอะไรมากขึ้นนะคะไพ่ไม่ได้เลวร้ายอะไรดังนั้นน่ะจึงบอกว่าความสัมพันธ์เขากับมือที่สามมีโอกาสจบได้นะคะแต่ว่าจบได้ด้วยดีหรือถ้าไม่เลิกก็คืออีกฝ่ายหนึ่งห่างไปเพื่อที่จะไปหาความมั่นคงทำให้มันชีวิตครอบครัวมันดียิ่งขึ้นนะคะแต่ดูแล้วอ่ะนกต้องการอิสระนกบินไปแล้วมันก็คงไม่บินกลับมาที่เดิมนะคะคลิปนี้เป็นคลิปสุ่มดูกันเพื่อความเพลิดเพลินค่ะอะไรดีรับไว้อะไรไม่ใช่ ทิ้งไปนะคะสวัสดีค่ะ